ถึงแล้วมุกดาหารนะคะ เราก็จะไปกับ พ่อน้องอาชินะคะ ก็พายติก็พายติบเข้าไปน้ำ เพราะว่าตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวนะคะ เพราะว่าจะตรวจเลือดก่อน หมอบอกว่านัดตรวจเลือดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้กินข้าว เราก็เลย พ่ออาชิก็เลยถือติบข้าวไปด้วย ขึ้นไป ถึงแล้วนะคะ เรามาจอดที่ตรงนี้นะคะ ศาลากลางมุกดาหาร เพราะว่ามัน มันไม่มีที่จอดนะคะ ที่ ที่โรงพยาบาล ก็เลยต้อง เอามาจอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ เราก็เดินข้ามถนน ไป ค่ะ ก็มาที่ศาล หลักเมืองนะคะ จังหวัดมุกดาหาร ตรงนี้นะคะ ที่เราเคยมา ศาลมุกดาหารเนาะนะคะ เราก็เคยมากราบไหว้ตรงนี้นะคะ ยกมือสาธุสาธุสาธุ ศาลมุกดาหาร แล้วก็เราก็จะข้ามไปฝั่งโน้น ศาลหลักเมืองยกมือ
หลักเมือง
สาธุ สาธุ สาธุ
หลักเมืองมุกดาหาร
หลักเมืองมุกดาหาร
ศาลหลัก
ค่ะ เราก็ ไปลามาไหว้นะคะ ยกมือขึ้นสาธุ จะข้าม รถรถมา
ไปเลย
ไปเลยบ่ วิ่ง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 
ซื้อเซเว่นอยู่บ่
ซื้อเออ
ไปหาเงิน
เอา เราก็เดินข้าม ถนนมาแล้วนะคะ แล้วก็เดิน อ่ะมาซื้อ ไป สองข้างทางก็จะเป็นร้านค้า นะคะ ร้านค้าที่เขาขายหน้าโรงพยาบาล มุกดาหารนะคะ โรงพยาบาลก็จะประมาณนู่นนะคะ เอฟ ซี สูงตึก เรียกว่าข้าวจี ข้าวจีมุกดาหาร เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาปลายอน ซื้อปิ้งปลายอนนะคะ ที่จะเอาไปกินเรียกตรวจเลือดก่อน ไปตรวจก่อนตรวจก่อนยัง เด็กไปย้อน
หัวนี่สิเหลือบางสามหัวหรือสองหัวเพราะว่าบ่ได้มาเขาหลาย
เอาเอ ถ้าเอามาซื้อซื้อปลาย่อนเด้อ ซื้อปลาย่อนไปกิน ปลา ไปทั้งเรือวันนี้คือรถคือหลายแท้ ย่างไปได้อยู่วันนี้ ไปก่อน เราต้องรีบเข้า เพราะหมอนัดสองโมง อันนี้คือเราเดินไปด้านหลังนะคะหลังโรงพยาบาล ด้านหลัง นั่นไปตัวนี้เราไปเอบ่ ไปยืนทางหน้าบ่ ไปทางพี่บ่ เออแม่นะไปยืนบัตรคิว อันนี้เขาเขียนไว้เพนเลยวะ โอ้ฮันเดสหกรณ์ สหกรณ์ อยู่โรงพยาบาลก็ได้นี่เฮาจะได้ก็เฮาก็ลงมาซื้อนี่ ซื้อ ซื้อน้ำซื้อเพนเลอได้ เออ มา อืม ถึงแล้วนะคะโรงพยาบาล
ขอเชิญลำดับเอ็ม
สวัสดีนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชิกกกอกนะคะตอนนี้ก็รอ
ศูนย์ศูนย์หกที่ห้องหมายเลขสามค่ะ
คุณหมอนะคะเพื่อนเรียกเนาะนะคะตอนนี้นั่งรอ ที่ตรวจเลือดนะคะตรวจเลือดก่อน
คุณปริญญาเสือหลับครับ
แล้วก็จะเข้าไปใน ห้องตรวจนะคะตอนนี้ย่าก็นั่งรอ ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะมาถึง เสียบบัตรนะคะแล้วก็ตรวจ วัดความดันชั่งน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็มารอเจาะเลือดนะคะ แต่ย่าก็จะโรยลาหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะเพื่อจะตรวจเลือดเสร็จแล้วค่อยกิน ข้าวได้นะคะตอนนี้ก็รออยู่นะคะเพราะว่า เดินทางมาก็ไกลเนาะห้าสิบเอ็ดกิโลนะคะจาก สีกอมามุกดาหารนะคะก็เลย เดินทางเส้นทางไกลหน่อยนะคะทางก็คดโค้ง
เด็กชายกิตนา
นะคะอาการยากก็คือเหมือนจะเมารถนะคะตอนนี้เมาแล้วเมารถนะก็
ทิมละหารครับ
ตอนนี้ก็นั่งรอ มากับพ่ออาชินะคะสองคน ค่ะ พ่ออาชิก็ยืนยืนด้านหลังนะคะรอ ค่ะหน้าย่าก็มานั่งตรงนี้นะคะ
คุณเดือน สีแรงครับ
ก็คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านดูให้ถึงห้านาทีขึ้นด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ
คุณพวงใจเที่ยงครับ
ให้ย่าอาชีกกอกนะคะแล้วก็ ฝากผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ โกโก้ไม่กาแฟ สบู่ฮันนี่โซฟแล้วก็ ครีมกันแดด ที พี นะคะแล้วก็ ครีม ที พี นะคะฝากด้วยนะคะ เอฟซี ทุกท่านนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
คุณกันดาขวัญพุทธครับ
เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ย่าก็นั่งรอรอ มากับลูกชายค่ะมากับลูกชายเนาะนะคะแต่เรามีสิทธิ์ สิทธิ์เราที่อยู่ที่มุกดาหารนะคะเราก็เลยมาที่มุกดาหาร ค่ะที่สกลเพราะว่าเรา สิทธิ์อยู่ที่มุกนะคะย่าก็เลยได้เดินทางมาไกลหน่อย ที่สกล ก็ไม่ก็เราก็เป็นคนมุกเนาะนะคะก็เลย มาตรงนี้ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ไปมุกยังไม่ใช้สิทธิ์ไปที่สกลนคร เพราะว่าสิทธิ์ที่ย่าก็ประวัตินะคะก็อยู่ที่โรงพยาบาลมุก นะคะก็ ตอนนี้ก็เข้ามา ด้านหน้านะคะด้านหน้าโรงพยาบาลมุกดาหารนะคะก็รอ
คุณสอนอนงประโยงหอมครับ
ก็รอค่ะรอ รอคุณหมอเพิ่นเรียกนะคะว่าเข้าไปเจาะเลือด เข้าไปเจาะเลือดด้านในนะคะตอนนี้ก็อยู่กับพ่ออาชีพ น้องอาชีพไปโรงเรียนนะคะแม่อาชีพก็ไม่ได้มานะคะ ก็ เดินเราไปจอดรถที่ศาลากลางมุกดาหาร แล้วก็จอดตรงนั้นแล้วก็เดินข้ามถนนแล้วก็มา หน้าโรงพยาบาลหน้าตลาด เข้ามาด้านหลังนะคะด้านหลังแล้วก็มานั่งตรงด้านหน้า
หนึ่งสองหนึ่ง
ค่ะรอให้คุณหมอเรียกตัวแล้วเข้าไปเจาะเลือด ค่ะก็เดี๋ยวย่าจะอัปเดตให้ดูว่า ผลตรวจออกมานะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ